หรือจริงๆแล้ว New World Order เป็นคนของท่านลอร์ดแฝงตัวมา เนื่องจากเมื่อวานครับ ผมถูก report ด้วยฝีมือของเพจ New World Order เรื่องลิขสิทธิ์งานเขียนทำให้ตัววิดีโอไม่สามารถดูได้ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีครับว่านี่คือวิถีของท่านลอร์ดกับการปิดปากผู้พูดความจริงกำจัดเสี้ยนหนามมะเร็งโลกที่ไม่ทำตามคำสั่ง ผมสังเกตได้จากการใช้สัญลักษณ์ที่มากจนเกินเหตุทำให้มันดูเหมือนประชดประชันไม่ว่าจะเป็นหนังสือ สอง เล่มที่ตั้งใจใช้ สองร้อยสองสิบสอง หน้า ราคาก็ หกร้อยเก้าสิบเก้า รวมกันก็เป็น หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม อย่างที่เราเข้าใจกันดีครับว่ากลอุบายที่แยบยลที่สุดของซาตานคือการหลอกทั้งโลกว่ามันไม่มีอยู่จริง การตั้งใจประชดประชันติดกันแบบนี้ครับคือการแสดงความจงรักภักดีกับ New World Order และยังสามารถขายขยะในราคาดีๆได้อีก ซึ่งหน้าที่หลักๆของแอดมินครับมันคือการเขียนหนังสือล้างสมองคนแก่ๆสมองเบาเพราะคนเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะถูกหลอกง่ายและมีกำลังจ่ายสูง โดยการให้เพจป้อนข้อมูลข่าวปลอมดักควายแถมตีเนียนว่าเปิดเผยพวก elite แต่บอกอะไรตื้นๆโง่ๆอย่างเช่นการโยงสัญลักษณ์ที่หมาตัวไหนก็ทำได้ ขายหนังสือขายกลุ่มลับที่ตอนนี้บังคับให้จ่ายรายปี แถมยังต้องส่งข้อมูลชื่อหน้าอาชีพเพื่อเอาไปบันทึกในระบบโลกใหม่ว่าเป็นพวกไร้ประโยชน์ แต่พอแอดมินทำพลาดลนหาที่ไม่ลืมหูลืมตาและปิดปากได้ไม่ดีพอ จนยอดวิวพุ่งสูงถึงล้านครึ่งก็เลยถูกลงโทษด้วยการปิดเพจ แสดงถึงอำนาจในการปิดช่องทางทำมาหากิน แล้วก็เป็นการเตือนอย่างอ้อมๆว่าถ้าเกิดไม่มีพวกกูพวกมึงมันก็ไร้ค่า เป็นได้แค่ชนชั้นล่างใช้ spacebar ไม่เป็น